ก็เรียกว่าเต็มอิ่มกันตลอดเวลากว่า สาม ชั่วโมงนะคะ กับคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ สาม ปีค่ะ ของนักร้องขวัญใจคนไทยทั้งประเทศอย่างเบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย ใน Singing Bird สองพันยี่สิบสอง Lifetime Soundtrack Concert ซึ่งก็มีแฟนเพลงมาร่วมให้กำลังใจอย่างคึกคักนะคะ งานนี้พี่เบิร์ดก็ได้ขนทัพเสิร์ฟเพลงเพราะๆให้แฟนๆเนี่ยได้ร้องตามเต้นตามกันทั้งฮอลล์เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอันบูนสวัสดีครับ ฉันจะเรียกเลและความมั่นคง หากแผ่นฟ้าของเราจะสุดตรง ทุกทุกสิ่งจะคงนิรันดร์ สบายสบาย ถูกใจก็คบกันได้ แต่ฉันเป็นคนไม่สนอะไร ไม่เคยคิดขึ้นใจ มั่นใจ มาเพราะว่าตัวฉัน มันมาแรง ความไฟยิ่งแรง มาเร็ว พริกขี้หนู พริกขี้หนู พอตาไปดูอยากรู้ร้อนยังไงใช่ได้ Too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงยาก จะเชื่อได้ไหมได้ไหมในใจฉันเลย เธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อน หรือฟื้น แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืน
นอกจากเพลงฮิตที่ขนมาให้ส่งเสียงร้องดังลั่นฮอลล์แล้วนะคะ พี่เบิร์ดก็ไม่พลาดที่จะขนเพลงเพราะๆค่ะจากอัลบั้มล่าสุดมาให้แฟนๆด้วยค่ะ
ดีดีที่เรียกว่ารักคุณจะรับสักทีไหมครับไม่เคยคุ้มที่จะได้รักสี่ชั่วโมงไม่เคยจะพักไม่ต้องให้ต้องสัญญาที่มันก็ได้แค่ทางใจ มากองรวมกันตรงนี้ คนที่มันไม่มีใครเอาคนโสดคนเศร้าคนเหงาเจ็บหนักเจ็บเบามากองอยู่ตรงนี้
อยู่ห้าโต๊ะ
ความสนุกยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าพี่เบิร์ดเนี่ยยังชวนเหล่าศิลปินรุ่นน้องมาช่วยสร้างสีสันให้กับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ ทั้งวง Polycat Season ไฟว์ หนุ่มกะลา และสิงโตนำโชค
ครับก็เลยวันนี้
ผิดหรือถูกอันไหน ให้ฉันได้เชื่อสิ่งใด โปรดบอกกับฉัน โปรดบอกกับฉันที รู้วิธีจะเอาชนะหัวใจของฉันเองพอเวลาฉันรั รักจริงมันมาไม่นิ่งตอนเธอไปทิ้งไปคนรักมากมันไม่เคยเสียดาย ปวดใจจะบอกใครว่าให้ชัวร์ เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คน ที่มี แต่เธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันไปกันกันทุกทีไปไปเธอก็เสือ ที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
ซึ่งหนึ่งในคนบันเทิงนะคะที่เป็นแฟนคลับอันเหนียวแน่นของพี่เบิร์ดอย่างแอนดี้เข็มพิมุกก็ได้พูดถึงความรู้สึกหลังจบคอนเสิร์ตว่ารู้สึกปริ่มหัวใจมากๆค่ะ
ปิ่มครับผม วันนี้ตั้งใจมาฟังเพลงใหม่ ชื่อเพลงว่าเก็บ ฉันจะเก็บเอาไว้ ให้มันอยู่อย่างนั้น โอ้โห ซึ้ง ซึ้งจริง ๆ วันนี้ตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้าย วินาทีสุดท้ายของคอนเสิร์ต ผมบอกเลยว่ามันสุดยอด
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ